ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการลากยิงหัวในแพทใหม่พร้อมตั้งค่านะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้เทคนิคหรืออยากรู้เทคนิคเพิ่มเติมของผมก็อย่าลืมฝากชมคลิปของผมด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก่อนที่จะไปสอนนะครับก็ผมก็จะมาพูดในเรื่องของตั้งค่ากันอีกเช่นเคยนะสำหรับตั้งค่านะครับผมก็จะตั้งเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะผมก็จะปรับเป็นมาตรฐานนะครับส่วนตัวผมใช้โทรศัพท์ iPhone 7 plus นะครับทุกคนนะสามสิบสองกิกนะครับก็ถ้าใครปรับขั้นสูงได้ก็ผมแนะนำเลยมันจะยิ่งดีนี่นะครับผมจะแตกต่างให้ดูนี่นะดูภาพนะนี่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดขั้นสูงให้ดูอ่ะนี่นะเห็นไหมมันก็จะความลื่นความเสถียรภาพมันก็จะแตกต่างกันนะครับทุกคนนะถ้าปรับขั้นสูงได้ยิ่งดีเลยนะครับแต่เครื่องผมมันปรับขั้นสูงก็ได้ครับแต่มันจะร้อนนะครับทุกคนนะอ่ะสำหรับการตอบสนองนะครับการตอบสนองของผมก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะแล้วก็ปุ่มยิงของผมนะครับก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับทุกคนนะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเราไปสอนกันเลย
มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้องมุมเกมช็อป
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับก็วันนี้ก็ผมก็จะมาสอนยิงลากหัวแบบในแพทใหม่นี้นะครับก็ทุกคนบอกว่ามันลากยากนะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะยิงให้ดูก่อนโดยใช้ปืนใน เอ อาร์ ก่อนนะครับปืนระยะไกลก่อนนะอ่ะเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูก่อนอ่ะอ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับปืน เอ อาร์ นะเดี๋ยวผมจะมาสอนกันเลยวิธีการสอนก็คือผมจะพยายามวางเป้าให้มันแดงๆนะครับทุกคนนะวางเป้าแดงๆแล้วก็ลากขึ้นแบบแบบตรงๆเลยนะครับแต่อย่าลากขึ้นแรงนะทุกคนนะอ่ะดูนะวางเป้าไว้ประมาณตรงนี้ลากขึ้นถ้าเราลากขึ้นแรงเห็นไหมครับนัดต่อไปมันจะเลยหัวทันทีนะทุกคนนะอ่ะลากแบบเบาๆนะครับนี่นะทุกคนนะอ่ะพยายามวางเป้าให้แดงๆปุ๊บแล้วก็ลากหัวแบบนี้นะครับทุกคนนะเห็นไหมครับมันก็จะลากหัวง่ายๆนะครับทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูใหม่อีกรอบปึ๊บนี่นะครับทุกคนนะวางสมมติว่าวิ่งมาแล้วพยายามวางเป้าให้แดงๆแบบนี้แล้วก็ลากขึ้นเอาเป้ามาล็อกตัวนั้นเอาตัวนี้นี่นะครับทุกคนนะอ่ะปึ๊บเป้าแดงปึ๊บ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับปืน เอ อาร์ นะ เดี๋ยวเราไปดูลูกซองกันเลยนะครับทุกคนนะ สำหรับการยิงลูกซองก็เหมือนเดิมนะครับ ให้เราทำการลากขึ้นแบบนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ ทุกคนนะ พยายามวางเป้าใกล้ๆศัตรูนะครับ แล้วก็ลากขึ้นนะครับ ทุกคนนะ อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูก่อน ปึ๊บ แบบนี้หนึ่ง ปึ๊บ แบบนี้ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ผมจะพยายามวางเป้าไว้ ใกล้ๆศัตรูมากที่สุดนะทุกคนนะ นี่นะครับ พยายามวางเป้าไว้ตรงนี้นะทุกคนนะ แล้วก็ลากขึ้นแบบตรงๆเลยนะครับ ลากขึ้นแบบเฉียงๆเลยนะครับ อ่ะ นี่นะครับ วางเป้าไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ลากขึ้น ปึ๊บ แบบนี้นะครับ แต่พยายามอย่าลากขึ้นแรงนะครับ ทุกคนนะ ให้ลากขึ้นแบบเบาๆนะครับ ถ้าดันขึ้นแรงเห็นไหมครับ ถ้าเราลากขึ้นแรงมันก็จะ เลยหัวทันทีนะ แบบเมื่อกี้นี้นะทุกคนนะ สังเกตไหมครับ นี่นะ ลากแบบแรงๆนะ มันก็จะเลยหัว ถ้าเราลากแบบเบาๆ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะ ปึ๊บ ลากแบบเบาๆ นี่นะ ปึ๊บ นี่นะครับ สำหรับระยะใกล้นะครับ ทุกคนนะ ให้วางเป้าไว้ใกล้ๆศัตรูนะครับ แล้วก็เราก็ลากแบบ ลากขึ้นเหมือนเดิมเลยนะครับ ทุกคนนะ อ่ะ แต่ไอ้นี่คือต้องใช้แบบแรงๆหน่อยนะครับ ทุกคนนะ อ่ะ นี่นะครับ คือเราต้องใช้แบบแรงๆหน่อยนะครับ ทุกคนนะ ถ้าเรายิงเบาเนี่ยมันจะไม่โดนศัตรูนะครับ ทุกคนนะ อ่ะ ยิงประมาณนี้นะครับ ทุกคนนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดู ปึ๊บ วางเป้าไว้ตรงนี้ ยิง ตรงนี้นะครับ ทุกคนนะ อ่ะ วางเป้าไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากปึ๊บ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะ ลากปึ๊บ เห็นไหมครับ ทุกคนนะ มันก็จะเข้าหัวง่ายๆเลยนะครับ ปึ๊บ ลากแบบออกเฉียงๆนะครับ ทุกคนนะ อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบนะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนนะ สำหรับวิธีการยิงในแพทใหม่นี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย